สวัสดีค่ะพลอยค่ะ วันนี้ ที่ห้องนะคะ เป็นเพื่อนของกอตตี้ วันนี้มาเล่นกันที่ห้องก็เลย พอดีช่วงที่พลอยทำงานด้วยก็เลยถือโอกาสจัดซิงเกิลเพลงนี้เลยแล้วกันค่ะ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
เคยเป็นคนที่โดนทำลายความฝันสลายความหวังเคยมืดมนกลายเป็นคนไม่เหลืออะไรให้หวัง จนวันหนึ่งได้เจอคนหนึ่งที่ทั้งชีวิตเคยคิดว่าไม่เจอเธอมาทำให้ฉันยิ้มได้อีกครั้ง เหมือนเธอคือแสงของปลายอุโมงค์ที่ส่องเข้ามา เปลี่ยนฉันให้มีความหมายด้วยใจของเธอ เธอมีค่ากว่าคำว่ารักวันนี้หัวใจเพิ่งได้รู้จักความสุขที่แท้นั้นมันเป็นเช่นไร เธอมีค่ากว่าคนในฝัน เธอนั้นคือคน นี้ก็ เธอมีค่ากว่าคำว่ารักวันนี้หัวใจเพิ่งได้รู้จักความสุขที่แท้นั้นมันเป็นเช่นไร เธอมีค่ากว่าคนในฝัน เธอนั้นคือคนตอบคำถามทุกความสงสั ยเพราะใจ ฉันเคยมีให้ฉันรู้ตัวสักทีว่าดีพวกนี้ไปเพื่ออะไร ชีวิตฉันมีความหมายเพราะเธอเพียงผู้เดียว เธอมีค่ากว่าคำว่ารักคือแสงเรืองรองที่รอมานานและจากวันนี้หัวใจ ฉันที่มี จะมีแต่เธอ ขอบคุณค่ะ